เร็วรีบ F เร็วตะกร้าหนึ่งตะกร้าสี่คือช่วยขับถ่ายแม่
แล้วก็
เย่มีคนบอกว่าพี่หนีไปใช่ พี่หนีไป
ไม่หนี
พี่หนีไป
ไม่หนี
เฮ้ยนับหนีไป
แล้วก็
หนี
หนีไปไหนล่ะ
ตอนนี้ขึ้นฮอตไม่ไหวแม่เอ้า
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขามา
3.1M ละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขามา
เขามาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แข็งมาก
เขามาอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามกอดกันสามคนค่ะ โสดเหรอคะ
ไม่ครับ
ตอน ใช่โสดค่ะ โสดไปอยู่ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ตอนนี้เขากำลั
6 ชั่วโมง
งง้ออยู่ค่ะ ชาวเน็ตบางคนใช่ ชาวเน็ตบางคนคืออะไรไม่ได้อ่านหรืออะไรนะอ่านสิชาวเน็ตบางคนอะไรอ่านไม่ทันชาวเน็ตบางคนยังคิดไม่ได้ยังวุ่นวายนี่ไง
จริง กับชีเออจริง
คอมเมนต์นี้ดีปะล่ะนับ
แล้วใครไปลงต๊อกต๊อกนะหนูอยู่ใน
จริง
เออ
กลุ่ม
รักกันนะ เออไม่โสดนี่ไง
กูเห็นแล้วเมื่อกี้ Never Die เนี่ย
Never die อยู่แล้วจอกจอก
กูอยู่ในกลุ่มนะ
I love you เออ
เออ
จริง ๆ ไม่ได้โสดคอนเทนต์ ตอน 11 โมงคุณเขาอะยอมรับชะตากรรม เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเดินออกไป พอเราขึ้นไลฟ์ปุ๊บเขาเดินกลับเข้ามาค่ะ
อืม
6 ชั่วโมงค่ะ เขาเดินกลับเข้ามาเข้าใจปะโสดวันเขาบอกเหมือนหนูเลยโสดวันละ5 ชั่วโมง โสดแล้วก็ไม่โสดอ่ะพอผู้ชายไม่เอาไม่โสดอีกแล้วอย่างนี้ไงเข้าใจปะสรุป
อร่อยอยู่นะ
โสดจริงไหมจริง ก็โสดก็ตอนนั้นก็คุยกันแล้ว อีนี่เขาก็ยอมรับแล้วว่าเออเดี๋ยวนู่นนี่อยู่ดีๆก็เนี่ย มาขอร้องว่าอย่าโสด แล้วบวกกับพี่ๆมาเม้นอีกว่า อย่าโสด
อืม
3.1แล้วต้องกอดกันแล้วสามคนน่ะ แพทนับพีอ่ะ เรามันคือวีอะไร
We are family.
นี่เป็นไงล่ะสดใสเลยล่าเริงเลย เป็นสดใสเป็นล่าเริง
อื ม เมื่อกี้ยังซึมอยู่เลย
รักเลยอ่ะแม่กอดไวๆเลยแม่
นะเหมือนตัว
ได้กอดเลยเพราะตอนนี้ฉันภูมิใจไม่ไหวว่าตะกร้าหนึ่งของฉันน่ะมันไปไกลละ
999
มันไป